ครับอ่ะ เขาบอกว่า ไอ On The Job Training เนี่ยต้นกำเนิดเนี่ย มันมาจาก มันมาจากแนวคิดของการฝึกอบรมภายในอุตสาหกรรม ที่เรียกว่า TWI Training Within Within Industry นะครับสามารถไป search ได้เจอได้ เขาบอกทาชิอิโอโน่รู้จักไหม รู้จักไหม รู้จักเหรอ เนี่ยรู้จักเนี่ย <laughs> เป็น เป็นวิศวกรผู้คิดค้นระบบ การผลิตแบบโตโยต้านะตรงนี้สำคัญมากนะคือโตโยต้าจะมีมี เอ่อ generation มาเรื่อยๆพอถึงยุคของทาชิโอโน่เนี่ย เกิดช่วงเนี้ยก็ตายไปละ เป็นผู้คิดค้นระบบเขาบอกว่า การสร้างให้บุคลากรไม่ว่าตำแหน่งไหนโดยเฉพาะตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพความสามารถสูงๆเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในองค์กร อันนี้จริงไหมฮะ ต้องถูกไหม นั้นการที่จะสร้างให้เขามีความสามารถสูงเป็นหน้าที่ของใคร ก็ไม่พ้นหัวหน้างาน เขาบอกว่าเขามีหลักคิดว่าพนักงานเขาบอกเขามีหลักคิดของเขาคือพนักงานไม่ควรแค่ทำตามคำสั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ควรที่จะฝึกคิดแก้ปัญหาเป็น มันจึงเป็นที่มาของเขาเรียกว่ากระบวนการแก้ปัญหาแบบ คิว ซี Story ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ แต่หลักประเด็นของเรื่องนี้เขามองว่าบุคลากรหน้างานต้องมี multi skill เก่งมากๆจึงเกิดแนวคิดการฝึกอบรมในอุตสาหกรรมซึ่งต้นแบบคือคนคนนี้โดยแนวคิดการฝึกอบรมภายในอุตสาหกรรมประกอบไปด้วยสี่โมดูล ประกอบไปด้วยสี่โมดูล โมดูลแรกคือเรื่องการสอนงานที่เรากำลังเรียนเนี่ยแหละ ที่เรากำลังเรียน แต่การสอนงานไม่เพียงพอมันต้องมีการวิธีการทำงาน มีวิธีการทำงานเข้ามาเกี่ยวข้อง โทษนะฮะมันแบตหมดหรือเปล่า มันไม่เคลื่อน อืมโอเคมาแล้วครับ สี่โมดูลคือวิธีการสอนงานที่เรากำลังเรียนแล้วก็จะมีวิธีการทำงาน Job Method แล้วก็มีความสัมพันธ์ในงานแล้วก็มีการพัฒนาโครงการวันนี้จะพูดถึงหลักๆก็คือสองเรื่องนี้เรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สาม แต่เรื่องที่สองกับเรื่องที่สี่แค่ intro เล็กๆน้อยๆไม่เข้าใจก็ไม่ต้องสนใจเนื่องจาก Job Job Method มันเป็นเรื่องของ Flow Process Chart มันเป็น Practical ไอ อี หมายถึงว่าการปรับปรุงงานด้วยตนเอง เขาเรียกเป็น practical ไอ อี ซึ่งผม intro แค่สองสไลด์แล้วก็คงไม่ลง detail พูดแต่แต่แต่ให้เห็นภาพผู้ท่านอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นก็คือวันนี้ช่วงบ่ายจะให้ท่าน ทำการทำหลักการการสอนงาน แล้วก็แตกเป็น job description ทำเป็น ดับเบิลยู ไอ ออกมาผ่านผ่านตัวตัวอุปกรณ์ประกอบการสอน แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ในงานในมิติของหัวหน้างาน มิติหัวหน้างานจะพูดนิดหนึ่งก่อนก่อนก่อนพักเที่ยง นั้นจะมีสี่โมดูลคือเราจะเน้นที่หนึ่งกับสาม นะครับโมดูลที่หนึ่งโมดูลที่หนึ่ง ความหมายคือว่าผมจะพูดตัวสองทับสี่ก่อน ว่า เราสามารถที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และก็ปรับปรุงงานได้โดยใช้หลักวิชาของ Job Method ซึ่ง Job Method ตัวนี้จะพูดถึงกระบวนการการไหลของงาน และก็แผนภาพการไหลกระบวนการการไหล แผนผังการไหลของกระบวนการผลิต กับแผนภาพการไหลของงาน แล้วก็วิเคราะห์ด้วยหลักเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช และกับหลักการปรับปรุงงานด้วย อี ซี อาร์ เอส คำศัพท์ที่ปรากฏบนสไลด์นี้เคยได้ยินบ้างไหมครับ เคยได้ยินบ้างไหมครับ ตัวไหนที่เคยได้ยินบ้างครับ
Four process chart.
Flow process chart ใช่ไหมฮะ Flow process chart หมายถึงอะไรฮะ แล้ว flow diagram หมายถึงอะไร เวลาเราเขาปรับปรุงงานอ่ะ ในโรงงานพวกนี้เขาปรับปรุงงานเขาใช้พวกนี้นะ ซึ่งบางซึ่งพวกนี้มันต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะตั้งเครื่องจักรซะด้วยซ้ำ แต่อันนี้แกให้รู้เอาไว้ ซึ่งบาง line บาง process ก็ใช้ flow process chart กับ flow diagram สำหรับบางจุดที่สามารถเคลื่อนย้ายงานได้ โดยที่ไม่ใช่เครื่องจักรหลักๆ หลักๆ เราไม่ไหวแล้วมันยกไม่ได้ ถ้าไม่ได้ re-engineering ทั้งโรงงานนะ ปรับปรุงบางจุดทั้งโรงงาน ใช้ตัวนี้ในการปรับปรุงงานได้ อย่างนี้เขาเรียกว่า practical ไอ อี practical ไอ อี คือไม่ต้องจบวิศวกรอุตสาหการโดยตรง แต่คนที่ปฏิบัติหน้างานสามารถเข้าใจการไหลของกระบวนการใน flow ในงานได้ เหตุผลเพราะเขาอยู่หน้างานอยู่แล้ว เขารู้ว่างานจาก process นี้ไป process หน้าต้องวิ่งยังไงบ้าง คนที่อยู่หน้างานจะเริ่มรู้ว่างานบางอย่าง สามารถจะผนวกรวมกันเป็นสถานีเดียว งานบางอย่างสามารถที่จะไปอยู่ตรงจุดที่มันใกล้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ผมไม่ได้ลง detail นะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลย อีกหนึ่งเรื่องเลย อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าท่านสนใจว่าต้องอ่านไงแต่หมายถึงว่ามันเป็น flow process ของการผลิตผลิตซอสแอปเปิล นะ flow process ของมันเนี่ย ตัวตัวตัวกลมๆคือเกิดการผลิตตัวตัวนี้เป็นการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายงานนำแอปเปิลลงจากลงจากกระบะรถขนย้ายไปที่จุดตรวจสอบแอปเปิลเข็นไป ชั่งน้ำหนักอ่าตัวสี่เหลี่ยมก็คือนี่คือสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ตัวกลมๆคือการปฏิบัติงาน มีการขนย้าย มีการตรวจสอบ มีการรอคอย มีการจัดเก็บ เขาก็ดู process ว่าหลังจากที่ที่นำรถแอปนำแอปเปิลลงจากรถจนถึงผลิตจนเสร็จจนเก็บเข้าห้องเข้าห้องคลังสินค้าเนี่ยมันมันมีการเดินยังไง มี process การเดินยังไง อย่างนี้เขาเรียกว่าแผนผังการไหลของกระบวนการ แต่มันจะมองไม่เห็นภาพจริง จึงจำเป็นต้องใช้แผนผังการไหลของงาน ซึ่งใช้เรื่องของ plant layout มาเกี่ยวข้อง เนี่ยตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ใช้สอนในในในหลักสูตรพวกนี้ เป็นตัวอย่างที่เขียนออกมาแล้ว ดูแล้วขัดหูขัดตา ถ้าถ้าเรียนในหลักสูตรนี้นะดูแล้วขัดหูขัดตา เนื่องจากว่า มันมีจุดที่ที่ต้องแก้โดยให้ผู้เรียนสามารถคิดการแก้ได้ อย่างเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งของการ ปรับปรุงงานด้วยตนเอง โดยเขาใช้เทคนิค ของการตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช กับหลักการปรับปรุงงานเอามาเกี่ยวข้อง